16,000 หมู่บ้านที่วันนี้ยังไม่มีประปา จะทำประปาหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน
อดีตปี 2544 นายทักษิณ ชินวัตรเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ในขณะที่เป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย ท่ามกลางสายตาที่จับจ้อง 1. คือเป็นคนหน้าใหม่ในทางการเมือง 2. คือมาจากพรรคการเมืองใหม่ในวงการเมือง ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัย ยืนยันถึงคุณลักษณะมีน้ำใจ กล้าตัดสินใจไม่ลืมบุญคุณ และเป็นผู้นำที่ดี ขณะที่ปัจจุบันปี 2567 นางสาวแพทองธารชินวัตรเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอำนาจทางการเมืองกำลังถูกถ่ายโอนจากพ่อถึงลูก และคุณลักษณะของลูกก็ไม่ต่างกับพ่อ เพิ่มเติมคือความอ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมรับฟังจากทุกฝ่าย ประสานทุกส่วน แต่ไม่ว่าพ่อหรือลูกก็ยังคงข้อครหาธุรกิจการเมืองหากแต่ว่าคนในพรรคเพื่อไทยชี้ว่าไม่มีสังคมใดคิดเหมือนกันหมด
คุณทักษิณทำหน้าที่ตัวเองในฐานะพ่อ อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ถ้าสมมติว่าวันนี้คืนดีเรากับลูกขบกันคุยกันหัวหัวกัน พอทุกคนได้ตำแหน่งตูมแล้วบอกว่าห้ามคุยกันตลอดเนี่ยอันนี้มันผิดธรรมชาติมนุษย์ ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงของโลกเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยที่ว่าพ่อลูกเขาจะคุยกัน แล้วจะมาโทษเขาว่าเขาครอบงำก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าคุณทักษิณก็ทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ เคยเป็น นายกรัฐมนตรีมาแล้วก็รู้ว่ามันเคยมีปัญหามีจุดอ่อนอะไรพยายามจะแก้ไขตรงนั้นแล้วก็ช่วยในการที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่น่า วิตกวิปริตหรือไม่น่าจะเป็นปัญหาเลย คิดว่าคุณทักษิณทำหน้าที่ของคนเป็นพ่ออย่างดีที่สุด
นักวิชาการรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ไม่ปฏิเสธว่านายทักษิณเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จ เพราะช่วงเข้ารับตำแหน่งประเทศก็เชิญวิกฤตเศรษฐกิจ และการเข้ามารับบทผู้นำก็ย่อมเป็นที่คาดหวัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเข้ามาของนายทักษิณครั้งนี้นำประเทศสู่ความขัดแย้ง เริ่มจากวิวาทะกลายเป็นวาทกรรม โดยเฉพาะคำประกาศที่จะไม่ทำงานการเมืองน้ำเน่า ไม่สังฆกรรมกับนักธุรกิจการเมือง หรือกลุ่มก๊วนทางการเมือง สุดท้ายทำไม่ได้ บรรดาพรรคเล็กพรรคน้อย กลุ่มการเมือง อีกทั้งนโยบายหลายอย่างถูกวิจารณ์ว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน
พอตั้งพรรคไทยรักไทยได้เนี่ยปรากฏว่าบรรดาพรรคเล็กพรรคน้อยบรรดากลุ่มคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองว่าเป็นทำการเมืองแบบน้ำเน่าทำการเมืองเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเนี่ย โดนดูดมาอยู่ที่ไหน พรรคไทยรักไทยหมดเลย นอกจากกลุ่มบ้านจันทร์ส่องหล้ายังมีกลุ่มวังพญานาค วังพญายม วังบัวบาน นะกลุ่มน้ำเค็มกลุ่มพ่อมดดำเหล่านี้มันเป็นการเมืองเก่าที่คุณทักษิณเอามามันก็ทำให้รู้สึกว่าชนชั้นกลางเริ่มรู้สึกไม่พอใจละประการที่หนึ่งว่าคุณทักษิณไม่ตรงไปตรงมานะแต่ในขณะเดียวกันคุณทักษิณกลับมองว่าตัวเองสามารถคุมอำนาจได้ซึ่งก็จริง นะแต่มันทำให้คนรู้สึก คนชั้นกลางที่มันต้องการความตรงไปตรงมารู้สึกว่าคุณทักษิณไม่ตรงไปตรงมา
ตลอด 23 ปีของการเมืองไทยนอกจาก 3 นายกรัฐมนตรีจากทั้งหมด 31 คน มาจากคนในตระกูลชินวัตร ซึ่งไม่ใช่นายทักษิณแล้ว ทั้งนางสาวแพทองธาร หรือจะหมายถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ หรือจะรวมไปถึงนายเศรษฐาทวีสิน และนายสมัครสุนทรเวช เสียงสะท้อนตรงกันว่าคือเป็นนอมินีนายทักษิณและที่ยังหนีไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นใครก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นคือชนวนเหตุของความขัดแย้งทางการเมือง